สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูตับหวาน เมนูที่ใครหลายๆคนโปรดปรานกันนักละค่ะ ใครจะไม่ชอบล่ะ ตับหวานนุ่มๆ แล้วเผ็ดๆแซ่บถึงใจ ยิ่งกินกับข้าวเหนียวคือเลิศมากค่ะ ใครที่อยากทำตามก็รีบไปกันเลยค่ะ เข้าครัวเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำตับมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หั่นให้หมดเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ เตรียมลวกกันเลยค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือดตามด้วยตับที่หั่นไว้ จากนั้นก็คนให้ตับของเราโดนความร้อนจนทั่วกัน ลวกไม่ต้องนานเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวตับของเราจะแข็งเกินไป แล้วทานไม่อร่อยเอาได้ เมื่อสังเกตได้ว่าตับหมูของเราสุกดีแล้ว ปิดไฟยกลงนำพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการทำลาบค่ะ เทน้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย พริกป่น ผงปรุงรส มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าได้เลย คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี แค่นี้ก็คือเห็นความแซ่บแล้วล่ะค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ใส่ตับที่ลวกไว้ลงไปได้เลย ใส่ลงไปให้หมด ตามด้วยต้นหอมซอย หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าได้เลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดี คลุกเคล้าไปก็เช็ดน้ำลายไปเลยล่ะค่ะ เห็นแค่นี้ก็น่าทานแล้ว เจ๊ขอบอกเลยนะว่าตับไม่ใช่แค่อร่อยแต่ยังช่วยบำรุงเลือดอีกด้วย เอาละได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้าไปเรื่อยๆได้เลย เอาให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วเจ๊ก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป และคลุกเคล้าต่ออีกนิดหนึ่ง คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ไปค่ะ จัดเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูตับหวาน เมนูแซ่บๆรับรองว่ามีแต่ปังกับปัง ตับนุ่มๆเผ็ดๆแซ่บถึงใจแน่นอน ทานเล่นก็ดี ทานคู่กับข้าวเหนียวก็เลิศมาก ใครอยากเอาเมนูนี้ไปทำตามเจแนะนำเลยค่ะ ดีงามแน่นอน
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ